ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาทดสอบบอร์ดควบคุมไฟวิบวับนะครับนะ ตัวบอร์ดก็ ต่ออยู่ข้างหลังแล้ว ตัวนี้นะครับตัวบอร์ด โอเคอ่ะเดี๋ยวมาดูการใช้งานกันนะครับ อ่ะก็เริ่มต้นก็ไปที่แอปของเรานะครับอ่ะที่ติดตั้งไว้แล้ว โอเคก็กดเข้าไป โอเคลองลอง ก็จากนั้นก็สแกนนะครับ สแกน เอา เปลี่ยน นะใช้ยังไม่เป็นโอเคสแกน ก็เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ เพื่อหยุดสแกนเชื่อมต่อ โอเคอันนี้ก็จะ เชื่อมต่อเข้าในแอปของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ อพอเข้าเสร็จปุ๊บก็จะมีหน้าต่างๆตามนี้นะครับ Calibrate นะครับ แอล อี ดี นะครับ หน้า Standby Mode แล้วก็ Run Mode นะครับ ก็สำหรับ การใช้งานนะครับก็เข้ามาหน้า Calibrate ก่อน หน้านี้ให้เราปิดเพลงก่อนนะครับจากนั้นก็ read noise ออกมาดูนะครับว่าระบบของเราเนี่ยมี noise อยู่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวสักครู่ ปากกาก่อน โอเคนะ ก็ read noise นะครับปุ่มนี้นะ ปุ่มนี้นะครับ read noise นะ แล้วก็ read ดูนะครับว่า noise เท่าไหร่ก็จะขึ้นตรงนี้เนาะอันนี้ก็คือ noise ผมอยู่ที่เก้าสิบนะครับดังนั้นนะครับผมก็จะมาเซต noise นะครับเป็นเก้าสิบห้าก็คือให้มากกว่าตัวนี้นั่นเองนะครับเพื่อที่เวลาไม่มีเพลงนะครับมันจะได้ไม่มีสัญญาณเข้ามานะครับเราจะไม่เห็นไฟวิ่งในช่วงที่ เพลงไม่มีนะครับไฟมันก็จะหายไปเงียบๆไปเลยเนาะโอเคอันนี้โหมดแรกที่เราต้องตั้งค่านะครับอันที่สองนะครับเรา read วี ซี ซี ของเรานะครับ ตัวบอร์ดของผมนี่ออกแบบให้ต่อเช็คไฟเลี้ยงได้นะครับว่ามีไฟเลี้ยงอยู่ไหมอันนี้ผมไม่ได้ต่อนะครับมันก็จะอ่านค่ามั่วๆมานะครับก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าเราไม่ต่อไฟเลี้ยงเราก็ติ๊กถูกตรงนี้นะครับ ติ๊กถูกตรงนี้อ่าตรง วี ซี ซี เอ็ม แอล นะครับติ๊กถูกไว้แล้วก็เราก็มาปรับไฟเลี้ยงแมนนวลนะครับนะอันนี้ถ้าผมเปิดเบาๆนะครับผมก็ใส่ร้อยหนึ่งนะร้อยยี่สิบห้าอะไรเงี้ยนะก็คือให้มากกว่าน้อยตัวนี้ขึ้นมาหน่อยนึงนะครับนะ ก็ถ้าเราเปิดดังๆนะครับเราก็ต้องมาตั้งตรงนี้เพิ่มขึ้นเพื่อที่จะให้พีคเนี่ยมันมันไม่ขีบไวเกินนะครับก็คือเลือกขีบของสัญญาณนั่นเองตรงนี้นะเลือกเสร็จก็กดเซตนะครับอ่าก็ประมาณนี้หน้านี้ต่อมานะครับหน้า แอล อี ดี นะครับเราก็ต้องมาตั้งนะครับจำนวน แอล อี ดี เท่าไหร่นะครับความสว่างที่เราอยากได้นะครับนะความสว่างก็ศูนย์ถึงสองร้อยห้าสิบห้านะครับสองร้อยห้าสิบห้าก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเท่าไหร่ก็ตั้งไปนะครับผมตั้งอยู่ประมาณสามสิบเนาะตรงนี้ อ่าโอเค ทีนี้หน้าต่อไปหน้า Standby Mode นะครับ Standby Mode เนาะ ก็จะมีโหมดต่างๆ ตอนนี้มีอยู่เท่านี้นะ ก็สำหรับหน้านี้เราเลือกว่า ถ้าไม่มีเพลงนะครับ มันก็จะเล่น Standby ทั้งหมดเนี้ยนะมันก็จะวนวนวนโดยเป็นการสุ่มนะครับ สุ่มแต่ละโหมดไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าโหมดไหนมันไม่สวยเราไม่อยากโชว์เราก็ติ๊กออกนะครับ แล้วก็กด set mode ตรงนี้นะ กดเซตปุ๊บนะ เวลาไม่มีเพลงมันก็จะไม่เข้าโหมดนี้นะครับ ส่วนเวลาในการเล่น Standby Mode เนี่ยก็มันก็จะสุ่มเหมือนกันนะครับว่า แต่ละครั้งนี่จะเล่นนานเล่นเท่าไหร่นะครับ ก็จะเป็นการสุ่ม random นั่นเองนะหน้าที่ของเราก็คือมาเลือกเอาว่าช่วง Standby Mode จะให้มีโหมดอะไรบ้างนะครับ ที่ที่มันจะ จะแสดงเนาะ ผมว่า Rainbow Cycle สวยสุด นี่ผมก็ปิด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 ให้หมดนะ นี่ทีนี้ Standby Mode มันก็จะมีแค่ Rainbow Cycle นะครับ เดี๋ยวรอรอตัวนี้ครบรอบก่อนนะครับ เขาก็จะมีรอบของมันว่าวิ่งกี่รอบกี่รอบเนาะก็คือเป็น random นั่นเองนะพอรอบตัวนี้หมดปุ๊บก็จะมาเข้า Rainbow Cycle อ่านี่เข้าแล้วนะทีนี้ Standby Mode ก็จะมีแค่โหมดนี้นะ run ไปเรื่อยๆเลยนะครับ ไม่มีโหมดอื่นนะถ้าเราอยากได้โหมดอื่นเพิ่มเข้ามาแล้วก็อ่า สมมติผมจะเอาอันนี้อะไรไม่รู้ลองดูตึงตึง อ่า เซตนะครับ รอ Rainbow Cycle หมดนะครับ ก็ก็จะเข้าโหมดตัวนี้นะอ่าเนี่ยเข้ามาแล้วก็จะวิ่งอยู่แค่นี้ โอเคนะสำหรับ Standby Mode ก็เซตประมาณนี้นะนะผมเล่นสองโหมดแล้วกันสลับกัน ก็กดเซตไว้นะครับอ่า จากนั้นก็ไปหน้า Run นะครับ หน้า Run นี่ก็จะเป็นการตั้งค่าสำหรับ ไฟตอนที่มีเพลงนะครับ มีสัญญาณเพลงเข้ามาว่าจะให้แสดงเป็นโหมดอะไรนะครับเดี๋ยวผมเปิดเพลงดู อ่า อืม อ่ะก็เดี๋ยวไม่ได้ยินนะเดี๋ยวอธิบายคร่าวๆก่อนว่ามีอะไรบ้างสำสำหรับหน้านี้นะครับ อันแรกนะครับ ก็เป็นการเลือกโหมดนะครับ ว่าจะให้เป็นไฟโหมดไหนนะครับอ่ะ ก็ลองเลือกเลือกดูนะครับ โหมดไหนสวยก็ตั้งไว้โหมดนั้น แล้วแต่ชอบนะครับอ่ะสมมติจะเอาโหมดนี้นะครับ ก็ติ๊กโหมดนี้แล้วก็เซตโหมดนะครับอ่ะอันนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นบอกว่าเป็น peak hold นะครับ peak hold ก็คือมี peak อยู่ข้างบนนะครับ ก็ไฟหยดน้ำนั่นแหละนะ ถ้าเปิดก็คือเป็นหยดน้ำถ้าปิดก็เป็นไฟบาร์ธรรมดานะครับ อันนี้เป็นโหมดน้ำหยดน้ำนะครับ อันนี้ก็จะเป็น dot นะครับ เป็น dot หรือเป็นบาร์นะครับนะถ้ากดตรงนี้ไปก็จะเป็น dot ถ้าปิดมาก็จะเป็นบาร์นะครับอ่าอ่าพอตั้งเสร็จนะครับสามอันแรกตั้งเสร็จก็กด set mode ทีหนึ่งนะครับ ก็จะเปลี่ยนให้เนาะ อ่าต่อมานะครับก็จะเป็นอ่า อ่า threshold นะครับ threshold ตัวนี้ก็คืออะไรนะก็คือว่า อ่าสำหรับโหมด sky นะครับ อันแรก sky ก็คือ sky mode ตัวนี้ก็จะบอกว่าถ้าสัญญาณมากกว่านี้มากกว่าค่าที่เราใส่ไว้เนี่ย ก็คือ มันก็จะ detect เจอว่ามีลูกเบสนั่นเองเนาะอ่า ก็เหมือนกับว่าช่วงสัญญาณที่ ไฟมันจะเปลี่ยนนั่นแหละว่าจะให้มันเปลี่ยนช่วงไหนนะครับ ถ้าเราตั้งสูงไปนะครับ เราต้องเปิดแรงๆนะครับ มันถึงจะเปลี่ยนนะ แต่ถ้าเราตั้งต่ำไปนะครับ เบสหรือกีตาร์เบสเล่นหน่อยนึงมันก็เปลี่ยนแล้วนะครับนะมันจะไม่ตามกระเดื่องนะครับอ่าเพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็ต้องมาจูนเอานะครับว่าอ่าเราเปิดเพลงดังแค่ไหนนะครับ แล้วก็เราก็ตั้งตัวนี้ให้อยู่อ่าครึ่งๆกลางๆอะไรประมาณนี้นะครับอ่า ต่อมานะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็น time V U up นะครับ V U down ก็คืออ่าไฟบาร์นั่นแหละนะก็คือความเร็วในการที่จะให้ไฟวิ่งขึ้นนะครับนะอันนี้ผมตั้งเป็นศูนย์ก็คือเร็วสูงสุดเลยนะครับ พอมีสัญญาณมาไฟก็จะวิ่งปึ้งขึ้นไปสุดเลยนะ อันต่อมาก็คือเวลาในการลงนะครับ พอขึ้นไปเสร็จปุ๊บเนี่ย ถ้าเราตั้งศูนย์มันก็จะลงปุ๊บเลย เราจะมองไม่ทันนะครับ เราก็ตั้งเป็นห้านะ มันก็จะค่อยๆลงนะครับนะ อันนี้ peak up นะครับ ก็คือตัวเม็ดบนสุดนะ peak up ก็อยู่ศูนย์ก็คือเร็วเลยนะครับ ส่วนตอนลงนะครับ ผมตั้ง ยี่สิบ millisec นะครับ มันก็จะลงช้าๆนะครับ ค่อยๆลงนะ อ่า อันต่อมานะครับอ่าก็เป็นสัญญาณตอนที่ไม่มีเพลงนะครับ ว่า เราต้องการให้มันสมมติว่าเบสมันหายไปนะครับ หายไป สิบ sec ก็คือมันก็จะเข้าสู่อ่า standby mode นะครับนะเราก็มาตั้งตรงนี้ ถ้าเราอยากบอกว่า ให้มันหายไปนานๆเลยนะครับ ก็ตั้งเป็น หกสิบ วิอย่างเงี้ยนะ ก็คือต้องไม่มีเพลง หกสิบ วิหรือ หนึ่ง นาที มันถึงจะไปที่ standby mode นะครับนะตั้งเสร็จแล้วก็กด set อ่าโอเค ต่อมานะครับก็จะเป็นสีนะครับอ่าอันนี้เป็น background นะครับ V U B G background อ่า background ของตัวบาร์ตัวอะไรต่างๆที่เป็น V U นะครับอ่าว่าจะเอาสีอะไรแล้วก็เลือก เลือกเสร็จก็เซตสีนะครับเนี่ยเดี๋ยวเราจะมา run ดูให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะอันนี้เป็นบาร์นะก็เลือกเลือกเลือกหรือจะจิ้มตรงนี้ก็ได้นะนะ ก็กดเซต แล้วก็ peak นะครับ สีของ peak เอาสีไหนสีแดงกดเซตนะโอเคเรามาดูตอนมีเพลงนะครับ จะได้เข้าใจง่ายขึ้น อ่าเรามาลองตั้งตัวนี้ดูนะครับ ร้อยยี่สิบห้า สองร้อยเลย อ่า อ่า มันก็จะขึ้นนิดเดียวนะครับ แล้วก็ตั้งให้มันพอดีกับไฟของเรา ก็อยู่ประมาณ ร้อยยี่สิบห้า อ่า เรามาดูน้อยนะครับ น้อย ผมตั้ง แปดสิบ เลย อ่า สังเกตดูนะครับ มันจะมาขึ้นตรงนี้ อ่า เนี่ย อ่า เพราะฉะนั้นผมต้องตั้ง ร้อยหนึ่ง อ่ะ ร้อยหนึ่งมันก็จะมาเริ่มตรงนี้เลย เนี่ย เห็นไหม ก็จะมาเริ่มศูนย์เลย อ่า อ่า เก้าสิบห้า โอเค โหมดสาม ดอท ไม่มีพีค มีดอท อ่า เลือกได้หมด อืม ต้องการ dot peak ลงช้าๆ บางคนบอกว่า peak เร็วไป เอา peak ช้าๆ หกสิบ เลย อ่า peak ก็จะค่อยๆลง หรืออยากเร็วๆ สิบ เลย อ่า อ่า โหมด ก็เลือกเอา ไม่ยากนะครับ ปึ๊บ โหมดสามแล้วกัน โอเค จากนั้นก็เปลี่ยนสี สีพื้นหลัง ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ